สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียครับประจำวัน อังคารที่ 14 กันยายนนะครับ รัสเซียเมื่อวานนี้ 9 เด้งบนล่างครับเจาะ 9119 นะครับ เสียดายเหมือนกันที่ ไม่ใส่หนึ่ง มันก็เลยไม่แตก 3 ตัว นะครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ เมื่อวาน 10 แต้มใช่ไหมแป๊บนึงครับ ผมดูแป๊บนึงครับ เมื่อวานนี้ปิด 491 10 แต้มโอเคครับ วันนี้เด่นสุดนะครับเด่นสุด 8 ครับ 18 28 38 ใครชอบแนวทางนี้กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านไปครับ 78 ครับผม 37 แล้วก็ 19 ครับ100 มัด 1 ครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ 10 แต้มต่อครับ 10 แต้มต่อหรือไม่ก็ 8 แบบดู8 8 1 8 1 7 8 น่าจะแนวนี้นะครับเนาะมโนไว้ก่อนครับเลขตัวเองวางอะไรก็มโนไว้ก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่อังกฤษและเยอรมันครับเมื่อคืนนี้เจาะไป2 รัฐนะครับเจาะไป2รัฐ2รัฐเยอรมันเมื่อวานเจาะอังกฤษ กับเจาะรัสเซียนะครับขอประทานโทษครับเจาะเยอรมันกับเจาะอังกฤษ ไปหมดแล้ว <laughs> เจาะรัสเซียกับเจาะเยอรมันครับเดี๋ยวดูกันต่อค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับผม